SCP สามสี่สาม พระเจ้า เป็น SCP ที่อยู่ในระดับเซฟ ไม่มีใครทราบรูปลักษณ์ภายนอกที่แท้จริงของเขา เป็นไปได้ว่ารูปร่างที่แสดงออกมาในปัจจุบันไม่ใช่รูปแบบที่แท้จริง สันนิษฐานว่าตัวตนที่แท้จริงอาจเป็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ ดังนั้นเขาจึงมักจะแสดงตัวออกมาเป็นมนุษย์เพศชาย ที่ไม่ทราบเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ที่แน่ชัด บางครั้งก็มักจะปรากฏตัวเป็นชายชรา บางครั้งก็มาในรูปแบบอื่นๆ ลักษณะของเขาจะแตกต่างกันไปตามแต่ผู้พบเห็น หมายความว่าเมื่อมองดู SCP สามสี่สาม แล้ว แต่ละคนจะเห็นลักษณะภายนอกแตกต่างกันไปไม่เหมือนกัน บุคลิกภาพของ SCP สามสี่สาม นั้น เป็นที่ทราบกันดีว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยและมีความสุภาพมาก เขาไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นและสถาบัน แต่อย่างไรก็ตาม ทางสถาบัน SCP ก็ยังระบุว่าให้เฝ้าสังเกตการณ์พฤติกรรมของเขาเอาไว้ เพราะไม่ทราบว่าตัวตนที่เห็นนี้เป็นบุคลิกที่แท้จริงของเขา หรือแค่การแสดง เพื่อที่จะหวังแผนการบางอย่าง SCP สามสี่สาม ได้รับการค้นพบที่กรุงปราก เมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็ก ในขณะนั้นเขากำลังเดินไปตามถนนในเมือง แล้วอยู่ๆก็มีผู้พบเห็นเขาหายตัวไปต่อหน้าต่อตา และปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งบนชั้นดาดฟ้า เมื่อสถาบัน SCP ได้ทราบเรื่อง จึงพยายามเข้าควบคุมตัวของเขา แต่ด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระของเขา ทำให้การจับตัวเขาไม่สามารถทำได้ แต่ในที่สุด SCP สามสี่สาม ก็ยอมให้เจ้าหน้าที่สถาบัน SCP จับตัวเข้ามากักกันอย่างเต็มใจ เป็นการยินยอมด้วยตัวเขาเอง สถาบัน SCP รู้ดีว่าการกักกันเขานั้นไม่เป็นผล ในเมื่อเขาสามารถทะลุมิติผ่านไปได้ทุกที่ เรียกได้ว่าสถาบันไม่ได้กักกัน SCP สามสี่สาม แต่ SCP สามสี่สาม มาอยู่ให้สถาบันกักกัน SCP สามสี่สาม ได้รับการตั้งฉายาว่าพระเจ้า ในการพบตัวครั้งแรก เขาได้กล่าวสั้นๆกับเจ้าหน้าที่แต่เพียงว่าเขาเป็นผู้สร้างจักรวาลนี้ เมื่อทางสถาบัน SCP บอกให้เขาพิสูจน์คำพูดของเขา เขาก็หัวเราะเบาๆ แล้วก็แสดงความสามารถด้วยการเดินทะลุเข้าไปในกำแพง แล้วเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เขาก็ถือแฮมเบอร์เกอร์ติดมือกลับมาด้วย ปัจจุบันทางสถาบันทำการกักกันเขาไว้ในห้องขนาด หกจุดหนึ่ง คูณ หกจุดหนึ่ง เมตร ในพื้นที่การเฝ้าระวังระดับต่ำ ศูนย์สิบเจ็ด ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะกักกันเขาไว้ได้ ห้องที่กักกัน SCP-343 นั้น แต่เดิมเป็นห้องขังที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย แต่ในเวลาต่อมาจากห้องที่ว่างเปล่า SCP-343 ก็เนรมิตห้องนั้นใหม่ได้อย่างน่าประทับใจ มันได้รับการตกแต่งและประดับประดาให้เป็นห้องสไตล์อังกฤษยุคคลาสสิก มีเครื่องใช้ต่างๆครบครัน รวมไปถึงเตาผิงที่มีไฟลุกตลอดเวลา แม้จะไม่มีช่องระบายควัน และห้องนั้นก็ดูขยายใหญ่โตกว่าเดิมหลายเท่าด้วย SCP-343 ชอบพูดชอบคุยกับผู้คน เขาเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะมาก ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโลกและจักรวาลทั้งหมด ราวกับเขาเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกนี้ขึ้นมาเองกับมือ สถาบัน SCP ให้มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยกับเขาอย่างน้อยวันละหนึ่งคน และอนุญาตให้บุคลากรภายในศูนย์คนอื่นๆเข้าเยี่ยมและพูดคุยกับเขาได้อย่างอิสระ ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันที่ผู้คนภายในศูนย์ชอบมาก พนักงานทุกคนบอกว่ารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้นั่งคุยกับเขา หลังจากที่ SCP-343 เข้ามาอยู่ในศูนย์ควบคุมของ SCP ก็ส่งผลทางด้านบวกให้กับสถาบันอย่างเช่น พนักงานที่ใกล้ชิดกับเขามีสุขภาพดีขึ้น มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น รวมไปถึงอัตราการเสียชีวิตน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ในปัจจุบันนี้สถาบัน SCP ยังไม่สามารถรู้ขอบเขตพลังและความสามารถที่แน่ชัดของ SCP-343 รู้แค่เพียงว่าเขามีพลังความสามารถในการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เนรมิตสิ่งของและการบิดเบือนความเป็นจริงได้ไม่จำกัด แม้ว่าทางสถาบัน SCP จะมีเครื่องมือที่ทรงพลังที่เรียกว่า เอส อาร์ เอ หรือ Scanton Reality Anchor ซึ่งมีไว้ใช้สำหรับควบคุมสิ่งมีชีวิตที่มีพลังบิดเบือนความเป็นจริงได้ ก็ยังไม่แน่ใจนักว่าจะนำมาใช้กับ SCP-343 ได้ผลหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม ทางสถาบันก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะนำเครื่องมือนั้นมาใช้กับเขา เพราะว่าที่ผ่านมา SCP-343 ไม่ได้แสดงพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อผู้ใด อาจจะเป็นไปได้ว่าทางสถาบันคาดหวังที่จะใช้ประโยชน์จากความสามารถของเขาในอนาคต จึงให้เขาอยู่ในความควบคุมดูแลห่างๆ และให้อยู่ในสถาบันได้อย่างอิสระ นอกเหนือจากบันทึกข้อมูลหลักของ SCP-343 แล้ว ยังมีบันทึกข้อมูลที่อยู่ตามแหล่งข้อมูลอื่นๆ ที่น่าสนใจอย่างเช่น เรื่องราวระหว่าง SCP-343 กับ SCP สอง สาม เก้า SCP-343 เป็นเด็กหญิงแม่มด ผู้มีพลังบิดเบือนความเป็นจริงเหมือนกับเขา เธอสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวให้เป็นไปตามที่เธอต้องการ ในช่วงเวลาที่ SCP-343 เกิดอารมณ์คลุ้มคลั่งขึ้น และอาละวาดในสถาบัน SCP-343 ได้เข้าให้การช่วยเหลือและควบคุมเธอด้วยพลังที่เหนือกว่า และในที่สุด SCP-343 ก็สงบลง มีบันทึกการสัมภาษณ์พูดคุยและการตั้งคำถามจากเจ้าหน้าที่ว่า เพราะเหตุใด SCP-343 จึงต้องยินยอมอยู่ในสถานที่กักกันของสถาบัน SCP ทั้งๆที่สถานที่กักกันไม่ได้มีความสามารถในการกักขังเขาได้ และเขาสามารถไปไหนก็ได้ในจักรวาล แต่ทำไมเลือกที่อยู่ที่นี่ SCP-343 ก็ได้ตอบว่า เขาเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง และการอยู่ที่นี่ก็เพื่อเฝ้ามองสิ่งต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมา SCP-343 ถูกขอให้เล่าถึงเรื่องราวตำนานดั้งเดิม ระหว่าง SCP-073 คาอิน กับ SCP-076 อาเบล SCP-343 กล่าวเพียงสั้นๆว่าเรื่องราวของสองคนนี้ไม่สามารถเปิดเผยความลับได้ เมื่อถูกถามถึง SCP-049 หมออีกา เขาก็ตอบเพียงแค่ว่า หมออีกาเป็นคนที่น่าสงสาร เขาเป็นวิญญาณมืดที่หลงทาง และความมืดมนติดตามครอบงำตัวเขาอยู่ เมื่อทางสถาบันได้ขอร้องให้เขาช่วยจัดการควบคุม SCP-682 กิ้งก่ายักษ์อมตะ เขาก็ได้ปฏิเสธที่จะให้การช่วยเหลือ และบอกว่าเขาเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง แต่ SCP-682 เขาไม่ได้เป็นผู้สร้างขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย สมควรถูกกำจัด แต่เขาไม่สามารถกำจัดมันได้ เพราะไม่ได้สร้างมันมาตั้งแต่แรก และในตอนที่ SCP-343 ถูกถามเกี่ยวกับ SCP-001 ก็ยังคงลึกลับไม่ทราบตัวตนแน่ชัด และเป็นปริศนาอยู่นั้น SCP-343 ก็ปฏิเสธที่จะให้คำตอบ แล้วก็สร้างลูกกลมแสงรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว และก็ได้หายตัวไปในทันที เรื่องราวของ SCP-343 จึงยังคงเต็มไปด้วยปริศนาหลายอย่าง ที่ทางสถาบัน SCP จะต้องทำการศึกษาต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-343 พระเจ้า เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย